แล้วกล้องพี่
นั่ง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 
อ่ารดน้ำอ่ะพัชชา
ดึงต้นไม้ดึงดึง
ตีนั่งหน่อยจะได้เก็บภาพลูก
ตีนั่งเลยดิเอาดิไว้ตรงนี้
เอาอันนี้ออกไหมล่ะ
เอาไว้ข้างหลังไหมจะได้เอาไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังจะได้มีป้าย อืม
เก่งมาก กบไปมิดต้นนี่
เฮ้ย คุณ กินให้มัน สรุปตาย รดน้ำเสร็จเหยียบ ต้นใหญ่มากอ่ะ เอายังอ่ะ รดน้ำมองกล้องหน่อย กล้องนี้ลูกชุดเสื้อขาวพัชชามองกล้องหน่อย
ตอน ตอน ไม่เห็น
ด้านเลยพี่ มองกล้องหน่อยลูก
มองกล้องหน่อย
เค้กนี่
มองกล้องเขากล้องเขา
โอเคอ่ะรถ พอไหมลูก
ต้นอะไรเนี่ย
นี่มองกล้องด้วยลูก สรุปผม ตาย พอแล้ว พอแล้ว เอาที่ชอบที่ชอบ
แล้วถ้ายืนถ่าย
มาลูกนี่มาถ่ายรูปถ่ายยืนเอาไปยืนข้างหลัง
ไหนวะต้นไม้
อ่ะ
อ่ะยืนยืน
ถ่ายรูป
โอเค อ้าวช่างภาพหาย
ภาพหาย
อ้าวช่างภาพเราก็ได้
ช่างภาพเอา
อ่ะลุงลุงกล้อง
ลุงฟังรู้อ่ะ
ถ่ายรูป ไปครับเดินไปตรงเต็นท์เลยลูก ครับ ไป
ไปรอพวกพี่นะ ตัวเท่ากันเลย ไปแล้ว เอาเอามาก่อนเดี๋ยวให้เอา
ไม่ตั้งขวาละ เดินมาเดินมาก่อนนะ
ทำไมไม่ค่อยเห็น
ไปไปครับ มามาเดินมานี่เดินมา
แดงกูไปก้อย ใช้ได้ไหมคะ เฮ้ยพี่หนูว่า หนูว่าตัวพอกันเลยอ่ะ
แจ็คแจ็ค
งับทีนี่แขนหายเลยเนี่ย
กัดกัดนี้หน่อยดูให้หน่อย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
นี้นะ
พี่เก๋พี่ ทั้งกล้องทั้งครูฝึกเลย พี่ว่าพี่พี่กับหนูนะถ้าวิ่งไปสองคนแล้วปล่อยหมามาสองตัวนะเราแพ้ ตัวใหญ่กว่าเราอีกอ่ะ
ชอบของสื่อใช่ไหมฮะ นะฮะ ขออนุญาตทางทางทีมเนี่ยมีการติดตามผลด้วยใช่ไหมครับในปีหน้านะครับจะ นะครับว่าของใครที่เป็นไปได้ดีนะครับและของใครจะต้องต้องเสริมต่อไปนะครับ ครับไปทำเทสติ้งเรียบร้อยแล้ว หน่อยนะฮะ ทีมบีครับทีมบีนะครับ อ่า เดินทางมาถึงก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับคุณกัน โอเคนาย ครับ เป็นการแสดง อาวุธ ให้เขาฝึกครับ อ่าเขาก็มีนะครับ เดี๋ยวที่ไปแสดงด้านหน้านะฮะ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอเชิญทางทีมบี ที่สุดท่าน มาด้านในก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า เราได้กันได้นะคะ เครื่องบินเล็กครับเดี๋ยวเราจะโชว์เครื่องบินเล็กของกองบินห้าให้ชมกันนะครับโดยน้องโอ๊ตนะน้องโอ๊ตเล็กนะครับประจำทีมของเครื่องบินเล็กนะครับ นะครับเป็นเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องที่ชมกันนะฮะ อ่านะครับ อ่าตอนนี้ ให้ฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าที่นี้นะครับน้องๆหลังที่อยู่ด้านเป็นถุงไม่ดีนะครับเป็นเลยฮะเราจะมีการแสดงชุดสุนัขสงครามแล้วนะครับชุดนี้นะฮะ
อ่าเพราะว่าสุนัขตอนนี้ร้อนมาก
ร้อนมากนะครับตอนนี้นะครับ
พี่พัชชาคนไหนอะครับ
เอออยู่ไหนนะ
เห็นผมดูในรูปไม่เห็นเดิน
ครับทีนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่าน เอาละครับตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ผู้ที่แสดงหมายเลขครับ โอ้โหดังมากเลยนะครับดังมากเลยดังไปถึงที่นี้นะ อ้าวครับเดี๋ยวพี่สมนีเราต่อเลยนะครับ เราจะลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงของทีมงานทหารนะครับ
ดูการแสดงสุนัขทหาร
กองทหารทีมกองห้า สำหรับ ผู้แสดงวันนี้ก็ มีสองท่านนะครับ ขณะนี้เราเป็นการฝึก เบื้องต้นนะครับ อยู่ในสายจูงนะครับ เขาเรียกว่าฝึกสายจูงนะครับ